ขอบใจพวกนายนะที่มาช่วยงานในวันนี้ หลังจากที่พวกเราเปิดตัวใหญ่ใน Pet Simulator กันแล้ว วันนี้มาลองเปิดใน map นี้ดูบ้าง มีใครรู้ไหมว่า map นี้ชื่ออะไร Clicker Simulator ถูกต้องเมื่อกี้ใครพูด map นี้หน้าที่ของพวกนายคือ เปิดตู้นี้ ตู้นี้คือตู้ 250 ล้าน เป็นตู้อีเวนต์ ซึ่งพวกนายใช้คลิกไม่ต้องเยอะ เมื่อกี้เราให้สัตว์เลี้ยงไปแล้วนะ แล้วก็ game pass ด้วย พวกนายมีหน้าที่เปิดให้ได้ 3 ตัวข้างล่างตัวไหนก็ได้ มาลองกันดูซิว่าพวกเราจะทำสำเร็จไหมใน map นี้ เอาละพวกเราร่วมมือกันนะ สู้เขา สู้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 ดีมากยูสุเกะด้วยนะ อย่าลืม เหมือนนายจะเป็นคนนำโชคนะยูสุเกะ พยายามให้เต็มที่ล่ะ เอาละครับ เราอยู่กันใน Clicker Simulator นะฮะ กลับมากับอัปเดตใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมลองใช้ทั้ง 5 คนนะฮะจาก Pet Simulator นะครับ เคยเปิดได้ตัวใหญ่มาแล้วมาเปิดใน map นี้ดูบ้างนะฮะ ใน map นี้ผมซื้อ game pass ที่เพิ่มโชค มีอยู่ 2 อันนะครับ เพิ่มโชคอันนี้ Super Lucky แล้วก็ Lucky นะฮะ แล้วก็เปิดสัตว์เลี้ยงได้ 3 ตัว เปิดสัตว์เลี้ยงได้เร็วขึ้น แล้วก็ boost luck เข้าไปอีกนะครับ 2 ชั่วโมง มาลองดูนะฮะว่าวันนี้จะเปิดได้ไหม ดูจากตรงนี้นะครับ ไอ้ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยคือไม่ใช่พวกเขานะ คือคนอื่นนะฮะที่อยู่ในเซิร์ฟอื่นด้วย ขึ้นมาแจ้งเตือนประมาณว่าเฮ้ยเขาเปิดได้แล้วนะนายเปิดได้หรือยัง มันเปิดยากมากตู้นี้ ผมเคยได้ตัวที่เป็นตัวเนี้ยตัวรองตัวสุดท้ายนะฮะ ของตู้ก่อนหน้านี้ น่าจะตัวอันนี้หรือเปล่า หรือว่าอีสเตอร์จะไม่ได้แล้ว คือเกมนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเขาจะมีตู้ที่เป็นอีเวนต์นะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยพลังสูงด้วย เขาจะวางไว้ข้างหน้าตรงนี้เลยนะฮะ นั่นหมายความว่าคือเราไม่ต้องฟาร์ม ไม่ต้องฟาร์มเยอะ ไม่ต้องเปิดโซนต่างๆนะครับ spawn มาตรงนี้แล้วก็ทำ quest เปิดสัตว์เลี้ยงให้ได้50ตัวก่อน เพื่อปลดล็อก trade นะฮะ แล้วเราก็ใช้สัตว์เลี้ยงที่เปิดมาจากโมโนโนเกะนะครับ เอา trade ให้เขา แล้วก็มาเปิดตู้นี้ ซื้อ game pass แล้วก็ boost นิดหน่อยนะฮะ มันก็ทำงานได้แล้ว คือเป็นเกมที่มีอัปเดตเรียกว่าทุกอาทิตย์นะครับ แล้วถ้าเกิดมีอีเวนต์ก็มีอัปเดตกลางอาทิตย์ด้วย อัปเดตบ่อยมาก แต่ปัญหาก็คือการอัปเดตเยอะๆเนี่ย สัตว์เลี้ยงมันก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่นะฮะ ตัวใหญ่แล้วก็บางทีอาจจะดูรกๆไปหน่อย คือต้องรีบทำ อันนี้ก็เข้าใจได้อยู่ มีโซนมาใหม่ 2 โซนใช่ไหม อันนี้ยังไม่มา โอเค มี2โซนนะฮะ โซนนี้ผมยังไม่ได้เปิด โซนก่อนล่าสุด โซนนี้คือ โอ้ ใช้ 300V มีตู้วันนี้นะฮะ ตู้ Robux ตู้อีเวนต์ไม่มี น่าจะอยู่ในชั้นบนสุด น่าจะอย่างนั้น แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่เป็น rebirth สัตว์เลี้ยงที่ใช้ gem ซื้อ ผมมีอยู่เท่าไหร่นะ ผมมีอยู่ 1.3 DC ตัวนี้ 11 DC นะครับ ค่อยซื้อ เงินไม่พอ ไม่ได้เข้ามาเล่นเลย ไม่ได้ฟาร์มเลย มาเปิดตู้นี้ดูก่อน ในตู้นี้ 3 ตัวแรกปิดไปเลยแล้วกันนะ ไม่น่าจะมีอะไร มาดู 6 ตัวที่เหลือ มา วู้ อะไรเอ่ยแล้ว golden ด้วยนะเมื่อกี้ มีคนเปิดได้นะฮะ250 ล้าน พวกเรายังไม่มีใครเปิดได้เลย ตัวเมื่อกี้คือตัวนี้นะฮะ Runic Giant นะครับ เป็น golden นะฮะ คูณ 28.2 QI Tiki Emperor เท่าไหร่ 1.3% Tiki Emperor 13 QI ฮะ ตัวธรรมดา โอเค ผมว่าไปโซนต่อไปเลยดีกว่า 29.2 DVG เอาไม่พอเหรอ ไม่พอ ไม่พอ คลิกไม่พอ ผมไม่ได้ rebirth เลยลืม rebirth ไป ในระหว่างที่ฟาร์มคลิกไปนะฮะ มาดูตรงนี้ ยังไม่มีใครได้นะครับ มันเปิดยากมากเลยอะ เอาแค่ตัวไม่ต้องแบบตัว secret ก็ได้นะ ตัวแรกของแถวล่างอะ ขอสักตัวหนึ่ง boost ทุกอย่างแล้ว คูณ2แล้ว แล้วก็อีเวนต์คูณ2ด้วยนะฮะ คูณ2 luck เป็นอีเวนต์อยู่แล้วด้วย ยังไม่ได้เลย แล้วก็มันมีอันนี้ด้วยนะฮะ เป็น egg luck combo นะครับ มันเป็น combo แบบว่าถ้าเกิดเราเปิดสัตว์เลี้ยงเยอะนะฮะ ยิ่งเปิดเยอะ มีโอกาสที่จะออกตัวดีๆได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าต้อง combo นะ ห้ามหยุด เปิดไปเรื่อยๆ มันเริ่มต้นจาก 200 เปิดครบ 200 จะได้ 1% แล้วก็ไปเรื่อยๆนะฮะ โซนอัปเดตล่าสุดนะฮะ โซนอะไรเอ่ย Island เบอร์ 7คืออะไรอะ โซนหิมะ มีตัวนี้อยู่นะครับ 3 ตัวบนปิดไปเลย ตัวเหลี่ยม ไม่มีอะไร เปิดตัวที่เหลือ เฮ้ย ไม่น่าจะพอผมว่า เป็นเหมือนอัศวิน ใช้คลิกเยอะอยู่ ใน epic มาตัวหนึ่ง นี่ Blob Defender ตัวนี้ใช่ไหม 3.3% Blob Defender 19.1 QI ฮะ ผมปิดอันนี้เอาไว้ลืมไป ไม่เห็นสัตว์เลี้ยงเลย เปิดสัตว์เลี้ยงมาอ่ะฮะ เต็มไปหมด อย่างรกแล้วคิดดูนะข้างล่าง ถ้าเกิดเปิดสัตว์เลี้ยงเอาไว้ ยืนทับกันเต็มเฮ้ยตัวนี้เท่ดีนะ ตัวนี้ตัวสีเขียว จากตู้เมื่อกี้นะครับ Ancient Rhino ส่วนเจ้า Blob ตัวไหน ตัวนี้คือตู้ก่อนหน้านะครับ ที่เป็นอีเวนต์ก่อนหน้า 225 ล้านนะฮะ ผมเปิดมาได้ตัวหนึ่ง แล้ว Blob ไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ <laughs> โอ้โห เหมือน ฮักกี้วักกี้เวอร์ชันตัวกลม ถือขวาน Armor Warrior กี่เปอร์เซ็นต์ 1.3% ฮะ 35.2 QI คือตัวไหน ตัวนี้ เหมือนเป็นไวกิ้งครับโซนนี้ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ดูสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก่อนฮะ ตัว rebirth ใช้เท่าไหร่ น่าจะเปลี่ยนหน่วยละ 81 DC เอาซื้อได้นี่ ซื้อได้ ซื้อได้ 2 ตัวเลย เท่าไหร่ 61.4 QI โอ้เยอะอยู่ 61.4 QI นะฮะ เป็นไวกิ้งเหมือนกัน โอเค ผมว่าไปดูข้างล่างดีกว่า อ่ะ เรามาเปิดด้วยอีกคนหนึ่ง ลบพวกนี้ไป ผมว่าเรามาลุ้นตัวนี้ดีกว่าฮะ เขาบอกพลังให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่เดี๋ยวดู combo นะฮะ เปิดได้ครบ 200 ก่อนจะขึ้นมา 1% เป็น 1% combo แล้วยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะ ยิ่งมีโอกาสที่ออกง่ายขึ้น มีคนได้อีกแล้ว ต้องขึ้นมาให้ตอกย้ำ นี่ขึ้นมาแล้วฮะ เอ combo เห็นไหมครับ 1% นะครับ เปิดได้ 200 ใบ ขึ้นมา 1% ต่อไปคือ 500 ใบ จะเพิ่มเป็น 2% เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ 500 1,000 ใบ 2,000 ใบอะไรอย่างนี้ เอาละครับ กลับมาอีกรอบนึงนะฮะ หลังจากเปิดไปประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ เราได้ผู้โชคดีนะฮะ ผู้ชนะ 1 คนนะครับ นั่นคือเจ้าฮักกี้นะฮะ ฮักกี้ส่งมา เมื่อกี้ combo 11% แล้วนะฮะ พอกด trade ต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะเสียดายมาก ขอบใจนายมากฮักกี้ มาดูกันหน่อย เจ้าตัวเมื่อกี้คืออันนี้นะฮะ เป็นตัวที่ต่ำที่สุดเลยนะ <laughs> คือตัวนี้ 0.007% นะฮะ ตัวเบอร์เริ่มเลยฮะ เป็นถ้วย 250 ล้าน มีดวงตารอบๆ ใช่ดวงตาหรือเปล่าไม่รู้ คือมันก็เหมือนกับ Pet Simulator นะฮะ เราเปิดบางทีเปิดเป็นวันก็ไม่ได้นะครับ คือผมก็เปิดนอกรอบบ่อยนะ ใช้ 4-5 คนนี้แหละไปเปิดนะฮะ ฟาร์มเปิดฟาร์มเปิดไปเรื่อยๆ ไม่ได้อัดคลิปเป็นจริงเป็นจังนะครับ ก็เปิดไม่ได้นะฮะ คือมัน <laughs> เสียเวลามากเลย โอเค แต่อย่างน้อยก็ได้มาตัวหนึ่ง เอาละฮะ นี่คือ Clicker Simulator นะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ